มันสิเกี่ยวมาแล้วก็สิ มาสีออกเอารถเกี่ยวหน่อยนั่นละสีออก ก็สิสีออกเด้อบัดพี่น้อง
One, two, three, come on!
เอาเกี่ยวเขาเด้อพี่น้องมื้อนี้เกี่ยวข้าว
เออนั่นละ
เบิ่งเบิ่ง
กล้องเท่าละหน่อยๆแล้วก็บิด
มาเบิ่งการเกี่ยวข้าว
ของกล้องเออนั่นละ
เกี่ยวมือ มื้อนั้นเบิ่งอันเด็กน้อยขับรถเกี่ยวแล้วมื้อนี้มาเบิ่ง เด็กใหญ่สิเกี่ยวบัด
เกี่ยวง่ายได้มันแคบมันน้อย นี่คนเกี่ยวอันนี้ หมดยุคหมดสมัยคนเกี่ยวแล้วล่ะ
ย่านอันสืบสานประเพณีย่านเด็กน้อยลืมก็ได้มาเกี่ยวให้เด็กน้อยเบิ่ง ถ้าบุญก็เกี่ยวหมดแล้วล่ะพี่น้องเบิ่งพุ่นเกี่ยวแล้วเห็นแต่ต่อมันเห็นบ่ นี่ก็รถเกี่ยว เกี่ยวหมดแล้ว หั่น อันเดีผู้เพิ่นขับรถเกี่ยวเพิ่นก็มา เห็นบ่น่ะ หลานสาวคนสวยข่อย เฮ็ดเป็นเบิด จูแนว เฮ็ดบ้านเป็นแต่ตีกอบ สิได้ไปฝึกอยู่ หลานสาวคนบ้านนอก เกี่ยวแล้วก็เอาใส่สาดหอบไปใส่รถ ก็เสียวไปใส่รถเกี่ยวหน่อยสีคือเก่าล่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิสีสู้เบิงเด้อ แตนพี่น้องแตนพี่น้องมาเกี่ยวข้าวพอแตน แตนล่ำหั่งบักเงาหนึ่งนะพี่น้อง เบิ้งเบิ้งอันนั้น
มันเชื่อเยอะนะ
เบิ้งเถาพอเราเสียนอย่างนั้น เราคือกั้งไปคือทหารนั่น พันนี่ล่ะ เอาไม้กั้งลบบังกำบังว่าให้แตนเห็นพะนะเบิ้งเบิ้งพี่น้อง
นี่ได้ไม้นั่นล่ะเห็นไหมเอาไม้ขึ้นงาไม้ขึ้นงาไม้ขึ้น เอาแล้วเอาแล้ว
โยนไปฝุ่น
งานหน่อยนี่แหละ เดี๋ยวกินแล้วเนาะเอาไปแล้วมาแล้ว มาแล้วเอามีแล้วงานนั่นแหละนะ
เบิ่งเฮาสิไปเบิ่งหลักฐานเด้พี่น้อง เบิ่งสิพาไปเบิ่งหลักฐานพี่น้อง
ห้องใหญ่หุ่น
เบิ่งพุ่นมีอีก
เรื่อง
ทางใต้หูมีบ่
ที่เทิงพุ่น บักใหญ่เลยพุ่นพี่น้อง
หลายมันสองงาสามงามันอยู่ต้นนั้นได้พอ
พุ่นน่ะเห็นบ่นั่น
มันเป็นตะกี้มันอยู่นี่นะอันว่ามันเผิงไงเจ้าอยู่นี่แสนไงเจ้าอยู่นี่
โอ้ยอากาศก็บ่เห็นปานใดเด้อพี่น้องเด้อ พุ่นน่ะแม่นเบิดเด้อนั่น งามันอยู่เทิงหั่น
ปีเราได้เรามาเช้านี่
พุ่น
อันนั้นข้างล่างไง
นี่ พี่น้องมันก็สิมืดๆจักหน่อย
ไปเทิงใส่
หั่นน่ะยาว
สองสูงโพด
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง มาท่านแล้วอยู่กับแตน ซุ่มเกี่ยวกับเกี่ยวไป นี่หอดพนะซุ่มเกี่ยวเขานี่หอดซุ่มไรแตน พุ่น เบิ่งพี่น้อง
มองคนยางไว้ก็แค่
นี่มันอยู่เทิงต้นแค่
มันอยู่ให้
ห้างไงมันพุ่น อยู่เทิงพุ่น
แม่น
เดี๋ยวนี้
นั่น
ไปมันไปว่ามันห้างไง อันบ่แม่นมันว่ามันปล่อยลงมาปากมันบ่ เดี๋ยวข่อยสิเกี่ยวเขานี่นะ
เกี่ยวเลย
เดี๋ยวสิถอยลงมามัน
สาขาสุด ก็ประหยัดแกนเด้ แกนต่อบ่ตายแบบเกี่ยวเกี่ยวปาดอยู่ พักแอบมัน
ไอ้ตีตรงไหนอยู่มั้ง
บ่แม่นบ่แม่น
บ่มี
แต่ว่ามันไม่แม่นโตมัน
บ่มีแล้วเนาะ
เบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งเด้อให้เบิ่ง
เดี๋ยวเรายังมาเฉยๆมันบ่เป็นหยังมันบ่มา
พุ่นเบิ่งหันห้างมัน
มันห่วงห้างมันจังตอด
อันคน
แม่นหมดเด้นั่นพี่น้อง
คล้ายๆว่าบ่เห็นเราไปบายนะบายห้างนะมันคล้ายๆ
พุ่นอ่ะ เบิ่งคักๆเบิ่งใกล้ๆนะ เบิ่ง นี่เบิ่งให้เบิ่งใกล้ๆพุ่น มันคือเปียกไม้นี่แหละพุ่นแม่นเบิดพุ่นล่ะพุ่นล่ะ พุ่นล่ะพี่น้องแตนล่าม นี่ล่ะเพิ่นเอิ้นแตนล่ามผู้ใดบ่เคยเห็นน่ะเบิ่งเด้อพี่น้อง พุ่น ตรงนี้แม่นเบิดเด้นั่น เดี๋ยวไปว่ามันเปียกไหมว่าแม่นพี่น้องห้างแตน อยู่ต้นแค่นี่ นี่ต้นแค่
เดี๋ยวเราข้างล่างมันกลลูกกันนะ
นั่น มาสิมาเอาดอกแค่ไปแกงเบิ่งดีๆเด้อผู้ล่ะผู้ล่ะ เห็นบ่
ไปบอกมัน
นั่น ทราบลาบเลย แตนล่าม
ว่างไว้นะแม่
นั่นสิเกี่ยวมาแล้วก็สิ มาสีออกเอารถเกี่ยวหน่อยนั่นละสีออก ก็สิสีออกเด้อบัดพี่น้อง